ได้คอนเทนต์ละสามดาบโซโลตบโปนี่ไงคล้องจองกันจัดเก็บไอ้นี่ก่อนนะ หูหูหูแตกต่อหน้ากูไอ้ชิบหายโอ้โหไม่แต่โปรว่ะกูระเบื่อกูหนึ่งหนึ่งกับโปรอยู่ใช่ไหมเนี่ย นี่ไงนี่ไงโดนกูล่อโดนกูล่อไปดิ
แม่ ชอบเล่นเครื่องเหรอ
อะไรอ่ะกูไม่มีวันยอมครับบอกไว้ก่อน จะโชว์ ใครจะอยู่แล้วแต่เมื่อกี้ผมตบโปรเป็นหนึ่งคิวนะบอกไว้ก่อน แตกหนึ่งสวย นี่ไง โดนคอมโบ เซตต่อสูตรหยอสี่หมอสามหมอ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนก็ในคลิปนี้นะครับผม จะเปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่นะครับหลังๆที่ผมอัดคลิปไปเนี่ยผมแบบไม่ค่อยได้ล่าค่าหัวเลยอะแบบค่าหัวก็ไม่ค่อยขึ้นนะเล่นมาสามปีละไม่ค่อยได้ล่าค่าหัวและผมจะมาเปิดประวัติศาสตร์ผมจะมาล่าค่าหัวจนถึง สามสิบ เอ็ม ผมก็จะล่าฝั่งโจรสลัดนะครับส่วนฝั่งทหารเรือเนี่ยก็อาจจะเป็นเอาเป็นเรื่องอนาคตละกันฝั่งทหารเรือเนี่ยเพราะว่าแบบ สามสิบ เอ็ม นี่ไม่ได้จะขึ้นง่ายๆเออรอเป็นสิบปีสิบ ยี่สิบปีกว่าจะล่าขึ้นได้เนี่ย <laughs> ยากชิบหาย <coughs> สมัครน้ำ อย่างนั้นทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับถ้ามึงไม่กดมึงเป็นเกย์มามาคลิปนี้เราจะมาเล่นเซตเอาเกมกูอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยเอาฝั่งนี้โอเคพอดีมีสองจอเฮ้ยเหมือนว่าจะมีไอ้หลังวะคนดูเนี่ยมันเกรียนคีย์บอร์ดกันเนี่ย easy อ่ะไม่น่าใช่ไอ้หลังแล้วน่าจะเป็นคนไทยแล้วเนี่ย ในวันนี้นะครับพี่จะมาเล่นดาบโซโลนะครับอืมเอ่อดาบจริงเนี่ยใน Blox Fruits มันมีชื่อว่า เอ้าเฮียดาบอะไรว่าดาบโคโค่หรือเปล่าอ่ะมันชื่อมันยาวชิบหายเลยคนดูเอาไปว่าสามดาบโซโลนะครับเพราะว่าในการ์ตูนเรื่องวันพีชมันก็จะมีนี่แหละสามดาบโซโลเออพูดพูดยากชิบหายเลยเอ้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 ยแปลกๆใครไม่มีรหัส Blox Fruits เล่นแนะนำร้านนี่เลยร้าน บี เอ็ม เค Shop มีรหัสตึงๆเยอะแยะมากมายอย่าลืมมาจัดกันด้วยนะลิงก์เว็บใต้คลิปนี้กูโดนโปร เดี๋ยวเก็บไอ้นี่ก่อนนะ หูหูหูแตกต่อหน้ากูไอ้ชิบหาย มึงอยู่ไหน นี่ไงอยู่นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ โปรแม่งเกลื่อนเซิร์ฟเลยว่ะคนดูทุกวันเนี้ย มึงเอาเหรอฮะ มันอยู่ไหน ข้างบน จะไปไหนโอ้โหแสบตาชิบหายโอ้โหไม่แต่โปรว่ะกูระเบื่อกูหนึ่งหนึ่งกับโปรอยู่ใช่ไหมเนี่ย skill มั่วไปหมดตอนนี้ นี่ไง มาดิ ออกมาดิไอ้โง่ โอ้โห นี่ไง นี่ไงโดนกูล่อ โดนกูล่อไปดิ คุณจะรู้เอ้ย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  มาได้ไงวะ มาดิ มึงจะหนีกูนะ โอ้ไอสัตว์ มันยิงโดนผมทุกนัดเลยว่ะไอตัวเนี้ย โห โห ไปคาเฟ่แล้วกูไม่อยู่ กูไม่อยู่ กูไม่อยู่
แน่ ชอบเล่นเครื่องเหรอ
อะไรอ่ะ มา กูไม่มีวันยอมครับ บอกไว้ก่อน กูจะโชว์ ใครจะอยู่แล้ว มึงกดเก่งขนาดนั้น กูจะหนึ่งหนึ่งกับมึงบ้าบักค่านี่
ไม่ได้แดกผมหรอก
ได้คอนเทนต์ละสามดาบโซโลตบโปนี่ไงของจองกันจัด เหมือนว่าผมจะเจอสามตัวด้วยนะครับสองหรือสามตัววะ เนี่ยอันนี้ก็โปนะเนี่ย ใช่ไหมมามาทดสอบดูมามาออกมา แต่เมื่อกี้ผมตบโปไปหนึ่งคิวนะบอกไว้ก่อน แต่ก็เกือบตบได้อีกตัวนะครับ เมื่อกี้นี่เลือดมันน่าจะถึงหนึ่งร้อยนะครับ มันกดโปพอดีไงเออมันแบบสลับโปทันให้เปลี่ยนโปดีกว่าโปอมตะอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยไม่ตายนะครับคุณดู โปตัวนี้กูเจอประมาณสองอาทิตย์ละ จี เอ็ม ยังไม่แก้สักทีเลย ไม่งั้นกูไม่เล่นเกมนี้แล้วนะบอกไว้ก่อน นี่แบบเกมดีขึ้นในพ่อผมเลยนะ เติมเกมนี้สิบกว่าล้านอ่ะคนดู เฮ้ย มันกดแกต โห หายตัวทันนะสิ
えええええええ。
กูตายมันได้ไงวะ มันขี้โกงอ่ะ เมื่อกี้มันพาผมไปที่ไหนไม่รู้อ่ะคนดูแม่ง ฝีมือไม่มีเน้นขี้โกงไอ้สัตว์ อย่าหนีครับ อืม เออ ขี้ลุมด้วยนะไอ้พวกเนี้ย เมื่อกี้ผมโดนลุมสองเฉยๆอ่ะคนดู ไม่ยุติธรรมเลย แตกหนึ่งสวย มึงดูด มึงดูดสองครั้งเลยนี่นะ โห โห กี่ตัวเนี่ย มึงจะไปไหน นี่ไง นี่ไง โดนคอมโบ เซตต่อสูตรหยอสี่หมอสามห่อ ต้มมาม่า อะไรวะ โอ้อันนี้เล่นผลบาร์กี้นะครับ ก็จะตีมันไม่ค่อยเข้านะครับ เดี๋ยวเราเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยโป โป เอ้ย ตีมันไม่เข้าด้วยเนี่ยอะไรวะ โห โห มาตอนไหนวะเนี่ย โอ้ มาดิ มึงจะไปไหน มึงจะหนีกูเหรอฮะ โอ้โห ผมตีมันไม่เข้าเลยวะทุกคน มึงเล่นผลบาร์กี้อีกใช่ไหมเนี่ย อีกสองตัวเลยเหรอ ไม่ใช่ตัวเดียวด้วยนะ เอ้า อีกตัวไปไหนอ่ะ เอ้า เฮ้ย แกไม่มีวันที่จะรอดน้ำมือข้า แกอยู่ไหน เฮ้ย ตรงนู้นนี่นะ เข้ามากับกูไส้ไก่ ไม่มีสักตัวเลย กูโดนล้านไปแล้วอ่ะ มันแตก ไอ้นี่เนี่ยจะตึงมืออยู่นะเนี่ย ตึงมือเหรอ เข้ามาดิ อืม โอ้โห ไม่ตายอีก กะคอมโบทีเดียวแต่ไม่แตก ไม่มากับกูอีกแล้ว มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ดื้อนักใช่ไหม มึงดื้อใช่ไหม เดี๋ยวข้าจะสั่งสอนเจ้าเอง เรียบร้อย แฮ่
Easy.
น่าจะหมดแล้วนะครับ อืม เซิร์ฟนี้น่าจะเงียบกันแล้วนะ ก็ผมเก็บหมดทุกตัว เมื่อกี้นี้กูตบ ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ได้เหรอวะ โอเคทุกคนในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ หน้าสุดโทรมจัดช่วงนี้ก็โทรมๆหน่อยนะ เออเป็นหวัดบ่อยนะครับ ฝนตกบ่อยมากช่วงนี้ อย่าลืมกดไลค์ไปละ